เรื่องการวางระบบท่อรดน้ำเนี่ยนะครับ มันมีคำแนะนำอย่างหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินกันมา แต่รู้ไหมครับว่าบางทีมันอาจจะสร้างปัญหามากกว่าที่คิดก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าทำไมการใช้ท่อที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยถึงไม่ได้ดีที่สุดเสมอไป คุ้นๆไหมครับ แบบว่าได้ยินมาว่าท่อใหญ่ๆ เนี่ยมันช่วยลดแรงเสียดทานได้ดีนะ เราก็เลยจัดเต็มเลยครับ ไปหาระบบท่อเมนไซส์เบิ่มๆ ขนาด 3 นิ้วมาติดตั้งให้สวนหย่อมเล็กๆ ของเราซะเลย ก็หวังว่าน้ำมันจะไหลได้ดีขึ้นใช่ไหมล่ะครับ แต่กลายเป็นว่าผลลัพธ์ที่ได้กลับตาลปัตรเลยทีเดียว เจอปัญหาแบบที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ลงทุนไปก็เยอะกับท่อขนาดใหญ่ แต่ทำไมน้ำถึงได้ขุ่น แถมระบบก็ทำงานแบบติดๆขัดๆไปหมด สรุปแล้วเนี่ยสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้นะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ขนาดท่อ แต่อยู่ที่บางสิ่งบางอย่างที่เรามองข้ามไปโดยสิ้นเชิงเลย เอาล่ะครับ งั้นเรามาดูกันดีกว่า ว่าไอ้อาการน่าหงุดหงิดพวกนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันมาจากไหนกันแน่ และทำไมมันถึงเป็นสัญญาณเตือนที่บอกเราว่า ท่อที่เราเลือกมา อาจจะใหญ่เกินไปก็ได้ อาการที่ว่าเนี่ยนะครับมันมีอยู่ 3 อย่างหลักๆ ที่เป็นตัวบ่งชี้ได้เลย อย่างแรกเลยก็คือสปริงเกอร์มันทำงานช้ามาก กว่าจะเด้งขึ้นมาได้ คือท่อมันใหญ่เกินไปไงครับ มันก็เลยต้องใช้ทั้งเวลาแล้วก็น้ำปริมาณมหาศาลเลย กว่าจะสร้างแรงดันได้พอ ต่อมาอย่างที่ 2 ก็คือ มีตะกอนมีโคลนสะสมอยู่ในท่อเต็มไปหมดเลย แล้วก็สุดท้ายครับ ปัญหาคลาสสิกเลย คือมีอากาศขังอยู่ตามจุดสูงๆของท่อ ไล่ออกยังไงก็ไม่หมดสักที ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เป็นผลมาจากการที่เราเลือกใช้ท่อใหญ่เกินความจำเป็นนั่นแหละครับ
มาถึงช่วงสำคัญแล้วครับ เราจะมาสืบสวนกันว่า ใครคือผู้ร้ายตัวจริงในเรื่องนี้ เพราะตัวการที่หลายๆ คนเข้าใจผิดมาตลอดเนี่ยนะครับ จะบอกเลยว่าไม่ใช่ต้นตอของปัญหาที่แท้จริงเลยแม้แต่น้อย
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงปัญหาระบบท่อเราจะกังวลเรื่องแรงเสียดทานกันใช่ไหมครับ เพราะมันทำให้แรงดันน้ำลดลง ซึ่งก็ถูกครับมันเป็นเรื่องจริง แต่ในเคสของท่อที่ใหญ่เกินไปแบบนี้เนี่ยศัตรูตัวฉกาจที่แท้จริงเลย กลับกลายเป็นความเร็วของน้ำที่ต่ำครับผม ใช่แล้วประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ใช่แรงเสียดทาน แต่คือความเร็วของน้ำที่มันช้าเกินไปต่างหาก
และช้าแค่ไหนล่ะ นี่เลยครับ ตัวเลขนี้คือหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเร็วของน้ำในท่อมันไหลช้าลงจนต่ำกว่า 1 ฟุตต่อวินาที เมื่อนั้นแหละครับ ทุกอย่างจะเริ่มรวนไปหมด มันคือจุดวิกฤตที่ทำให้ปัญหาต่างๆ ที่เราพูดถึงเมื่อกี้เริ่มก่อตัวขึ้นมา
ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพแม่น้ำที่ไหลแบบเอื่อยๆ ช้าๆ ดูสิครับ มันไม่มีแรงพอที่จะพัดพาเอาพวกเศษทรายเศษตะกอนให้ลอยไปกับน้ำได้ใช่ไหมครับ ในท่อก็เหมือนกันเป๊ะเลย พอน้ำไหลช้าเกินไป มันก็หมดแรงที่จะพัดพาสิ่งสกปรก ตะกอนพวกนั้นก็จะค่อยๆ ตกลงมา แล้วก็กองรวมกันอยู่ที่ก้นท่อ รอวันดีคืนดีก็ถูกดูดเข้าไปอุดตันตามหัวสปริงเกอร์ของเราในที่สุด สรุปกลไกของปัญหาก็จะมีอยู่ 2 อย่างหลักๆ ครับ อย่างแรกเลยก็คือ ความเร็วในการชะล้างมันไม่พอคือ น้ำมันไหลช้าเกินไปจนท่อไม่สามารถทำความสะอาดตัวเองได้ ตะกอนก็เลยสะสม ส่วนอย่างที่ 2 ก็คือ น้ำที่ไหลเอื่อยๆเนี่ยมันไม่มีแรงมากพอที่จะไปดันโพรงอากาศที่มันชอบไปติดค้างอยู่ตามข้องอ หรือตามจุดที่สูงที่สุดของแนวท่อออกไปได้ ผลก็คือระบบก็เลยทำงานได้ไม่เต็มที่อย่างที่ควรจะเป็นครับ
แล้วถ้าเกิดไม่แน่ใจว่าระบบของเรากำลังเจอปัญหานี้อยู่หรือเปล่า มันมีวิธีทดสอบง่ายๆ ให้ลองทำดูนะครับ ให้ลองไปเปิดฝาปิดตรงปลายท่อเมนดูเลย ถ้าเปิดปุ๊บแล้วมีพวกทราย พวกโคลนขุ่นๆไหลทะลักออกมาเยอะๆ แล้วก็ นั่นแหละครับ คือหลักฐานชั้นดีที่ฟ้องเลยว่า ความเร็วของน้ำในท่อมันช้าเกินไปจริง ๆ โอเคครับ พอเรารู้สาเหตุของปัญหาแล้ว ก็ได้เวลามาดูวิธีแก้ไขกันบ้าง ซึ่งเราจะใช้หลักการที่น่ารักมากๆเลยครับ เรียกว่าหลักการหนูน้อยหมวกแดง หรือ Goldilocks Principle ง่ายๆ ก็คือ การหาจุดที่มันพอดีที่สุด ไม่มากไป และก็ไม่น้อยเกินไปนั่นเอง
และไอ้ความเร็วที่ว่าพอดีเนี่ยมันคือเท่าไหร่กันล่ะ คำตอบก็คือประมาณ 5 ฟุตต่อวินาทีครับ ตัวเลขนี้แหละครับคือความเร็วในอุดมคติเลย ที่จะช่วยให้ท่อของเราสะอาด แล้วก็ส่งน้ำไปทั่วระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
สำหรับแผนการแก้ไขปัญหานะครับก็จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนง่ายๆเลย อย่างแรกสุดเลยคือ ต้องเลือกขนาดท่อให้ถูกต้อง คำนวณให้มันพอดีกับอัตราการไหลของระบบของเรา ทั้งปั๊ม ทั้งหัวสปริงเกอร์ 2 คือ ถ้าเป็นท่อขนาดใหญ่ตามจุดสูงๆเนี่ยควรจะติดตั้งวาล์วไล่อากาศเข้าไปด้วย และสุดท้ายข้อ 3 ก็คือ ต้องหมั่นดูแลรักษาครับ ล้างท่อเป็นประจำ เพื่อกำจัดตะกอนที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่
เอาละครับมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งตรงนี้สำคัญมากเลย เพราะเราจะให้กฎง่ายๆ ข้อใหม่สำหรับการเลือกขนาดท่อ เพื่อเอาไปใช้แทนที่ความเชื่อแบบเดิมๆ ที่อาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปถึงกฎข้อใหม่นะครับ ขอแวะดูข้อผิดพลาดที่เจอกันบ่อยๆ ก่อน คือต้องบอกว่าการใช้ท่อใหญ่เกินไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำให้ระบบทำงานได้ไม่ดีนะครับ แต่มันยังไปทำร้ายปั๊มน้ำของเราด้วย และที่สำคัญที่สุดเลย คือมันทำให้เราเสียเงินโดยใช้เหตุไปกับท่อ PVC แพงๆ ขนาดใหญ่ ๆ ที่จริงๆ แล้วเนี่ยไม่ได้จำเป็นเลยสักนิด และนี่ก็คือกฎข้อใหม่ครับจำง่ายๆ แล้วไปใช้ได้เลย กฎก็คือ เราจะพิจารณาเพิ่มขนาดท่อให้ใหญ่ขึ้น ก็ต่อเมื่อคำนวณแล้วพบว่าแรงดันที่สูญเสียไปจากแรงเสียดทานตลอดทั้งเส้นท่อเนี่ยมันมากกว่า 5 psi เท่านั้นครับ ย้ำนะครับ ถ้าไม่ถึง 5 psi ก็คือไม่จำเป็นต้องเพิ่มขนาดเลย ใช้ขนาดเดิมได้เลยครับ เห็นไหมครับ สรุปแล้วเนี่ยหลักการสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือการหาจุดที่พอดีนี่เอง การเลือกขนาดท่อมันไม่ใช่เกมที่ต้องเลือกสิ่งที่ใหญ่ที่สุดเสมอไปครับ แต่มันคือการเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับระบบของเราต่างหาก
สุดท้ายนี้เรื่องราวของท่อที่ใหญ่เกินไปในวันนี้เนี่ยก็สอนให้เราได้ฉุกคิด แล้วก็รู้จักตั้งคำถามกับความเชื่อ หรือคำแนะนำที่เราได้ยินต่อๆกันมานะครับ ลองคิดเล่นๆดูสิครับว่า อาจจะมีเรื่องอื่นๆ เกี่ยวกับงานช่างในบ้านอีกเยอะแยะเลยก็ได้ที่เราเคยเชื่อตามๆกันมา โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบให้ดี ซึ่งการที่เรากลับมาทบทวนสิ่งเหล่านี้อีกครั้ง บางทีมันอาจจะช่วยให้เราประหยัดได้ทั้งเงิน ทั้งเวลา และก็แก้ปัญหาต่างๆ ได้ตรงจุดมากขึ้นในอนาคตก็เป็นได้นะครับ